俺はもう殺し屋じゃない。ハンターだ。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็น skin คิรัวนะครับ ที่ผมเพิ่งไปจัดมานะครับ ก็ได้เป็น skin มานะครับ แล้วก็กรอบของคิรัวนะ เอ้ยไม่ใช่กรอบของ Hunter x Hunter นะครับ นี่นะครับ เป็นกรอบของกิจกรรมนะครับ ที่ไปสุ่มมาได้นะ แล้วก็มีอิโมจิด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์ค่าด้วยนะ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ค่านะครับ แล้วก็มีอิโมจิด้วยนะครับของ กรนะครับคิรัวฮิโซกะ แล้วก็คุราปิก้านะครับ ก็ ผมสุ่มไปประมาณ 4,000 กว่าเพชรนะครับ 4,000 4,500 นะครับ ก็สุ่มไปค่อนข้างเกลือนะครับ นี่ก็สุ่มรอบแรกนะ จริงๆผมเติมสุ่มไปหลายรอบมากนะครับ ดู ให้ดูไฮไลท์ตอนสุ่มนะ จริงๆผมเติมสุ่มไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือเติมเรื่อยๆนะ เติมยัดเรื่อยๆนะครับ ก็ คือไม่ออกอะไรเลย ไม่ออกสักตัวเลยนะครับ ไม่มีตัวฟรีออกเลยนะ ออกแต่ <laughs> คือเกลือครับ ออกแต่แบบเศษมันนะครับ ก็ โดนเต็มๆนะครับ จังหวะนี้ก็คือเกลือนะครับ ดูนะครับ สุ่มแบบ ไม่ได้แบบตัวออกเหมือนเขาเลยนะ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ ก็โดนเต็มๆนะ ประมาณ 4,000 นะครับ แล้วก็มีตั๋วฟรี10ใบนะนี่ครับ แล้วก็ แลกคูราปิก้า เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> แลกคิรัวนะครับ เราจะเล่นคิรัวนะ ฮาริดนะครับ นี่ ยังรออะครับ เท่มากนะครับคิรัวผมชอบอยู่แล้วนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ รอเสบียงมาก็ได้นะ สายประหยัด ก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะหมดประมาณ 200 300 ประมาณ 300-400 นะ ไอ้ตัวหนึ่งเราไปดูในเกมกันเลยครับผม ก็กด คลาสสิกมานะครับ มารีวิว skin ของ คิรัวนะครับ เกมนี้ มาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงนะ ทีมเรามีคูราปิก้าด้วยนะครับ นี่นะครับ เริ่มเกมมาแล้วนะ ก็ มีนี่ครับสติกเกอร์นะ มีแอนิเมชันด้วยนะครับ เป็นการยืนเฉยๆนะ กดวิ่งไม่ได้นะครับ กดตอนวิ่งไม่ได้ นี่นะครับ มีการขี่สเก็ตบอร์ดด้วยนะ ก็สวยใช้ได้นะครับ ก็ สำหรับใครที่รอเสบียงนะครับ แล้วก็เอา skin ของคิรัวหรือว่าแต่ละตัวของกรของคุราปิก้าหรือว่าฮิโซกะ ผมว่าคุ้มอยู่นะ ตอนนี้ผมก็รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้คิรัวนะ อยากเล่นมากนะครับ ก็เลยเติมวันที่2นะ จริงๆมันมาวันเสาร์แล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ผมก็ เพิ่งมาเติมนะครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 4,000 กว่าเพชร 4,500 เพชรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีตั๋วฟรีจากการเติมรีชาร์จนะครับ อีก10ใบนะ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ผมก็ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ฮาริดนี้เป็นตัวที่กดเลนค่อนข้างเก่งนะครับ ก็ กดมอสโคบสบายเลยนะครับเกมเนี้ยคือแบบ skill มันค่อนข้างไกลนะแล้วเกนเจอร์มานะครับ เราไม่มี flicker เลยนะ อุ้ย หลบก่อนหลบก่อนสวยครับเพื่อนมาเติม เฮ้ยสวยสวยเพื่อน โอเคเรายังได้ <laughs> kill มานะเกือบตายนะครับจังหวะนี้ ยืนลึกนะครับ แล้วผมก็เอาเป็น spell ชาล้างมานะครับ แล้วก็ ตีป้อมเลยนะครับช็อตนี้ผมไม่กลับบ้านนะ เพราะว่า ตีป้อมเอาเงินนะครับ บางคนอาจจะกลับบ้านก็ได้นะ แต่ผมแบบ หิวทองไงหิวเงินไงก็ต้อง ตีนะครับ เพื่อความรวยนะ นี่นะครับเราก็ถอยก่อนละกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ แต่เราเลือดไม่เต็มนะ ก็ต้องรอก่อนนะครับ รอเล่นๆค่อยๆเล่นไปนะครับ รอเขาเคลียร์ creep ก่อนก็ได้นะครับ จึ๊บนะครับ คุ้มค่านะครับ บอกเลยว่า skin สวย แถมเอฟเฟกต์ก็เวอร์มากนะครับ skill 1จะเป็นการแบบ ปาโยโย่นะ skill 2เป็นการสไลด์แล้วก็มี สายฟ้าหุ้มด้วยนะครับ skill 3ก็จะเป็น ulti นะครับ นี่ โคตรแรง 70% อ่ะ เจ็บมากอยู่นะครับ โดน skill เรา จึ๊บนี่นะกดดันได้นะ กดดันได้ต่อเนื่องนะครับ skill เราไกลนะครับมาโขบเขาแบบ สู้เราไม่ได้นะ ถ้าโดนเต็มๆเนี่ย skill 1ก็คือบอกเลยว่า แรงมากนะครับ เขาไม่เคลียร์ creep นะ ดูทรงแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เขาแบบไม่กล้าเดินลึกนะ เราก็ไม่กล้าเดินลึกเหมือนกันนะครับ กลัวโดนซ้อน flicker ไม่มีนะครับ นี่นะครับ กดดันเรื่อยๆนะ skill ค่อนข้างไกลนะครับ 1เข้าไปนะครับ แล้วก็ปา1นี่นะครับ โดนเฉียดก็เจ็บอยู่นะ ต่อเรื่อยๆนะครับ แถม mana ก็แทบไม่ลดด้วย นี่นะครับ กดดันเรื่อยๆ เราก็ตีเอาเงินนะครับ ตีปู แล้วจังหวะนี้คากุระเขาแหลมนะ จะมาล้วงป่าเรา นี่นะครับ เรามา ปิดให้เพื่อนนะครับเอามาโขบสไลด์แล้ว เรียบร้อยครับ ได้มาอีก1 kill นะครับ ก็ ตีป้อมครับช็อตนี้ เกนเจอร์มากันป้อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เราก็ตีป้อมไปก่อนนะไงเกนเจอร์มากันนะครับ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ
さすがに甘くないな。
จึ๊บนะครับ ก็ค่อยเล่นนะครับ รอเพื่อนเล่นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราค่อนข้างรวยแล้วนะครับ เพราะว่า เรากัก creep มอสโคไปเยอะนะ แล้วก็ เราฟาร์มนะครับผม ได้ kill ด้วยนะ จังหวะนี้เรามาดันมาดักมอสโคบนะ เขาน่าจะเดินมานั่นไง ตึ๊บสไลด์ สไลด์ แล้วก็ skill 1เรียบร้อยครับผม สไลด์ตีแล้วก็ skill 1นะครับ สบายแล้วนะครับ เกมนี้คือเกิดมากนะครับเรา รวยรวยมากนะครับ จึ๊บจึ๊บเพื่อนได้เต่าด้วยนะ จึ๊บสวย ได้คีบมาตัวหนึ่งนะ เรียบร้อย จูเลียนเราก็โหดนะโคลาปิก้า นี่ละ จึ๊บสวยครับได้ไปหนึ่งคิว เฮ้ยป้อมไม่ใช่ป้อมมันตีเรา ใจเย็นนะครับใจเย็น จึ๊บสไลด์จึ๊บสวยครับเองเจล่าได้นะ กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับมานาหมดนะ ไอเทมชิ้นต่อไปจะเป็นเพชรเขียวนะครับ ฮิวดาเหรอนี่นะครับสู้เลยนะครับ เขาไม่ไหวกับเราอยู่แล้วนะเราค่อนข้างรวยนะครับนี่จึ๊บเรียบร้อยนะครับตายนะ แรงมากนะครับแถมเลือด แทบไม่ลดด้วยนะ บอกเลยว่าถ้าฮาริดเกิดนี่คือ ถ้าไม่มีตัวซีซีนี่แทบหยุดไม่ได้นะครับ เราก็ตีป้อมไปนะผมพยายามเก็บ skill 2ไว้นะเพราะว่า เปลือง mana นะครับไม่อยากใช้เยอะ นี่อันนี้ท่า warp ของเวลนะไม่เกี่ยว กับคิรัวนะครับเป็นของเวล แสงดาวประจำปีนะสีทอง ป้อมระเบิดแล้วนะครับ7 นาที ฮิวดาฮิวดาชึบ นี่ครับเราเอาคนเลยก็ได้นะครับ ชึบชึบ ชึบสวยครับได้เกนเจอร์มานะกดล้างนี่ไงล่ะเกือบนะครับเกือบโดนหอก ได้ buff ฟรีด้วยนะจึ๊บเกือบโดนลัด สวยเลยนะครับช็อตนี้ ฟาร์มไปนะครับฟาร์มเรื่อยๆนะครับ skin ดูความสวยของ skin นะ skill หนึ่ง คืออลังการมากนะครับเอ้ยจึ๊บจึ๊บ เขาวิ่งหนีผมนึกว่าจะวิ่งมาบวก เสีย ulti เลยนะ มาครับจังหวะนี้ผมมารอ ดักพุ่มสักตัวดีกว่าเผื่อจะมีตัวหลุดนะครับ นี่ไงล่ะมาแล้วฮิวดาแทงก็เอานะครับตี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 สไลด์ตีเรียบร้อยครับผมสวย เฮ้ยจึ๊บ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 สวย double kill <laughs> บอกเลยว่าเกาะเด้งยับยับนะครับ เลือดแทบไม่ลดเลยนะ เย็นใจเย็นใจเย็นครับมีป้อมกลางอุ้ย หอกอุ้ยมาด้วยมาด้วย skill เราหมดแล้วอะ อุ้ยอุ้ยระวังกินเจอร์นะครับแรงอยู่ จังหวะนี้เราก็ไปเอาป้อม กลางก็ได้ เฮ้ยสไลด์ติดคือนี่ครับตีป้อม จึ๊บ แล้วเรามี ฉลางแล้วนะจึ๊บสวยได้มาอีกหนึ่ง assist มี buff ฟ้านะครับขอ buff ฟ้าได้หรือไม่ ยิบสวยเพื่อนให้ buff ฟ้าเราด้วยนะ thank you ครับผม นี่ป้อมกลางนะ เรา เข้าเลยครับ นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้มาหนึ่งอุ๊ยชะล้างจึ๊บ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 อุ๊ย โอ้โห ป้อมมันตีเราเนี่ย โอ้โห ป้อมตีเจ็บมากอะ 60% อะ เมื่อกี้เราแทงป้อมนานไปหน่อยนะครับ ก็เลย เรียบร้อยนะครับ
勝つ確率を上げなきゃ
ขิดนะครับเมื่อกี้
生き残れるわけがないんだ。
มีมอสอยู่ข้างล่างนะครับปึ๊บขอ assist โอเคยังได้ assist อยู่นะ คือเมื่อกี้ถ้าเราแบบว่า ไม่โดนป้อมเล็งนะ แบบว่ามีเพื่อนแทงให้ด้วยอีกสักหน่อยนะครับ คือเราน่าจะรำได้ยาวๆนะ แต่เมื่อกี้ เราโดนป้อมยิงนะครับเสียดายนะ คือป้อมยิงแรงเกิน
死に直結してる。
นี่ครับเราก็ตีป้อมนะครับ เกิดแล้วนะครับ ได้เพชรเขียวก็คือแรงมากนะถ้าฮาริสได้เพชรเขียว ได้เพชรเขียวแล้วก็ได้ปีกนกนะ แล้วก็ เจาะเกาะนะครับผม ข้างบนมี ฮิลดานะ ผมไปดักพุ่มดีกว่า ดักพุ่มกับคูลาปิก้า ต้องมีคนเดินมาแน่นอนนะครับ ต้องมีแหละ ยังไง มาแล้วตัวหนึ่ง จึ๊บสไลด์ จึ๊บ อันติ จึ๊บ จึ๊บ สวย ได้ shutdown มานะครับตอนนี้ เจอเพื่อน อุ๊ย โอ้โห จูเลียนก็แรง คูลาปิก้าก็แรง อุ๊ย <laughs> เข้าไปแอคแล้ว อุ๊ย ฮาริด อันนี้อยู่ล่างไม่ใช่ฮาริดดิ เราจะเล่นฮาริด มอสโคปนะครับ เขาน่าจะเคลียร์หลอดนะ เรารีบวิ่งไปเลยครับ รีบไปจัดการ มีเพื่อนสับแล้วตุ้มนะ skill 2ทีเดียว เรียบร้อย 11 kill แล้วนะฮะ skin ดูดิ skin สวยมากแล้วก็เสียงดังด้วยนะ คือตอนเล่นครั้งแรกผมนี่แบบ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ จึ๊บนะครับ ตีป้อม จึ๊บ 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 เอาคน จึ๊บ อุ้ย <laughs> ตีป้อมก็ได้นะ ไม่ตายอะเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮาริด เอ็กคิรัวนะครับ เท่มากนะครับผม skin สวย สวยมากๆนะครับ ผมค่อนข้างที่จะอวยนะ แล้วก็โอเคกับการ collab ครั้งนี้มากๆนะครับ เพราะว่า skin สวยจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย